นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนยานมานีโนภราสฎสาสาสุธรรมาพุทโธนะโมสังมโกยะดาพุทธธ ตานังวารังวันตังสีวาลีจามาเนรังอาหังวันตามิทุระโตอาหังวันตามิตาตุโยตาหังวันตามิสัพพะโส

ังสิวาลีจะมหเดรังอาหังวันธามิตุระโตอาหังวันธามิตาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสบุตตาธรรมาสังถะบูเชมินะโม พระพุทธายรกาณายานมานีนพารัตสีสะหัสสุตธรรมพุทโธธนมโมสังโฆยานาพุทโธนะพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอดีตนังวารังบันตัง Siwali Jamahadirang Aham Wan Tami Turato Aham Wan Tami Tatuyo Aham Wan Tami Sapaso Buta

나무가 높은 곳에서 나무가 높은 มานีโนปรัตสีสาหาสุตธรรมาพุทโธนโมสัมโพยถาพุทโมนพุทธบูชาธรรมาบูชาสัาบูชาปฏิบานวารังตังสีวาลีจามาเดรัง Pahamuan kami turato Pahamuan kami katuyo Pahamuan kami sapaso Buta dan masang takut jemik Namuhut ayat Rambut